สิ่งที่เราควรจะต้องรู้ basic ก่อนก็คือการ lifting face เนี่ยก็จะประกอบไปด้วยหลักๆเนี่ยห้าอย่าง อันแรกก็คือการใช้พลังงานเข้ามาในการ lift ไม่ว่าจะเป็น HIFU Thermage หรือว่า Ulthera ก็จะสามารถทำให้ใบหน้าเราลิฟต์ขึ้นมาได้ระดับหนึ่ง หรือการใช้ยาในการ lifting คือมีการใช้โบท็อกซ์ฉีดในการ lifting ก็จะทำให้หน้าเราเนี่ยลิฟต์ขึ้นมาได้ระดับหนึ่ง ต่อมาเป็นการใช้ volume ในการลิฟต์ซึ่งการที่เราเติมสารเติมเต็มเข้าไปที่บริเวณใบหน้าในบางส่วนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นฟิลเลอร์เป็น fat หรือว่าเป็นซิลิโคนก็จะทำให้ใบหน้าเนี่ยถูกลิฟต์ขึ้นได้จาก volume ที่เพิ่มขึ้น ข้อสี่นะครับเป็นการผ่าตัดระดับน้อยก่อนที่เรารู้จักกันดีก็คือการร้อยไหม การร้อยไหมเนี่ยก็เป็นแค่การเจาะรูแล้วก็ใส่ไหมเข้าไปร้อยเนาะก็จะทำให้เกิดการ lifting เนี่ยได้ประมาณหนึ่งซึ่งที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยผลลัพธ์ของเขาเนี่ยก็จะอยู่ได้ส่วนใหญ่ไม่เกินหนึ่งปี การผ่าตัดดึงหน้านะครับก็เริ่มจากในคนที่มีหน้าผากกว้างต้องการผ่าตัดลดขนาดหน้าผากหรือคนที่มีคิ้วตกลงกว่าเดิมเข้ามาใกล้ตามากขึ้นต้องการดึงคิ้วขึ้นตรงนี้เราก็สามารถผ่าตัดโดยมีแผลอยู่ที่บริเวณไรผมตรงหน้าผากเพื่อที่จะลดขนาดหน้าผากหรือว่าดึงไรผมจากทางด้านหลังเนี่ยให้มาทางด้านหน้ามากขึ้นได้นะครับการผ่าตัดดึงหน้าบริเวณขมับก็จะสามารถดึงบริเวณหางคิ้วขึ้นได้ช่วยให้รอยตีนกาเนี่ยจางลงจากบริเวณขมับที่ดึงให้ตึงขึ้นได้นะครับต่อมาก็จะเป็นเรื่องของดึงบริเวณช่วงแก้มหรือว่าเป็น mini facelift ก็คือเราก็จะดึงแผลต่ำลงมานิดหน่อยนะครับอยู่บริเวณหน้าต่อจรของไรผมแล้วก็ดึงบริเวณแก้มขึ้นนะครับต่อมาก็คือการผ่าตัดดึงบริเวณใบหน้าส่วนกลางขึ้นนะครับหรือว่าตรงบริเวณแก้มที่ตกลงมาตรงบริเวณกรามนะฮะก็จะมีแผลอยู่ที่บริเวณหน้าหูนะครับเราก็จะดึงหน้าตรงนั้นเข้าไปเก็บบริเวณแผลที่อยู่หน้าหูนะฮะต่อมาก็จะเป็นการดึงใบหน้าส่วนล่างก็คือดึงคอนะครับเราก็จะสามารถกรีดซ่อนแผลไปหลบอยู่หลังหูแล้วก็ดึงบริเวณคอให้ตึงขึ้นได้และในคนที่คอหย่อนมากนะครับอาจจะมีแผลบริเวณใต้คางเพื่อที่จะเข้าไปเย็บกล้ามเนื้อให้ตึงขึ้นนะครับบริเวณใต้คางอีกหนึ่งแผลได้นะครับในส่วนของขั้นตอนในการดึงหน้านั้นเราจะดึงอยู่สองชั้นนะครับชั้นแรกคือแน่นอนเราต้องดึงที่ผิวหนังบริเวณหนังที่เกินหย่อนคล้อยออกมาเนี่ยก็จะต้องถูกตัดออกบางส่วนนะครับแล้วก็ดึงเข้าไปในทิศทางที่ขึ้นข้างบนแล้วก็ไปทางด้านหลังในส่วนของชั้น สแมส หรือว่าผังผืดที่อยู่บริเวณเหนือกล้ามเนื้อในใบหน้าเราก็จะดึงขึ้นในทิศทางจากล่างขึ้นบนนะครับเพื่อให้ใบหน้าดูมีมิติมากขึ้นไม่แบนลงจากการดึงไปทางด้านหลังอย่างเดียวรอยแผลในการผ่าตัดก็จะถูกซ่อนเข้าไปอยู่บริเวณไรผมหน้าหูแล้วก็หลังหูขึ้นอยู่กับระดับในการดึงหน้าว่ามากน้อยขนาดไหนนะครับหลังผ่าตัดก็ครบหนึ่งสัปดาห์มาตัดไหม แผลก็จะหายดีเป็นปกติ ส่วนในเรื่องของความฟกช้ำ ความบวมก็เข้าที่แล้วแต่บุคคลปกติประมาณ หนึ่งถึงสาม เดือนก็จะเริ่มเข้าที่ชัดเจนมากขึ้นนะครับ ทีนี้การดึงหน้าเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับดีกรีของความหย่อนคล้อยของแต่ละคนนะครับ แล้วก็ factor หลักๆ ก็คือ factor ของตัวคนไข้เองและก็ของหมอเอง ถ้าเกิดหมอดึงหน้าตึงมาก ช่วงแรกอาจจะดูแปลกนิดหน่อย แต่ก็จะอยู่ได้นาน ส่วน factor ของคนไข้เองก็ต้องดูแลช่วยหมอหลังจากผ่าตัดเหมือนกัน อย่างเช่น งดไปโดนแดด หรือว่าสารที่เป็น free radical ต่างๆ ที่ทำให้ผิวหนังเราจะหย่อนคล้อยได้ไวขึ้น ไม่ว่าจะเป็นบุหรี่เหล้าหรือว่าการไปโดนมลภาวะมลพิษต่างๆ พวกนี้ก็จะทำให้ใบหน้าเนี่ยเหี่ยวได้เร็วขึ้นนะครับ ภาวะแทรกซ้อนหลังผ่าตัดนะครับที่โอกาสเกิดขึ้นได้เลยก็คือเรื่องของแผลอาจจะมีแผลแยกแผลติดเชื้อ แผลเป็นแผลเป็นนูน ผมไม่ขึ้น ชาบริเวณแผลหรือว่าติ่งหูได้ หรือว่าอาจจะโดนเส้นประสาทบริเวณใบหน้าทำให้ปากเบี้ยวหน้าเบี้ยวได้ แต่ว่าพวกนี้โอกาสเกิดน้อยนะครับ